วันนี้เนี่ยเราจะมาดูบ้านหลังแรกที่เราทำดุ๊กปรับให้ เจ้าของบ้านก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเป็นพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ว่าใครมายืนด้อมๆมองๆหน้าบ้าน จะเรียกตำรวจแล้วเนี่ย
อ่า อ้าวจริงเหรอดูเหมือนไม่เตรียมตัวเลยนะแต่งตัวแมทกันขนาดนี้จะไปไหน
จะไปข้างนอกครับพี่
หนีหนีช่วยแพนดูถุงเท้าก่อนนะฮะอันนี้แบบมาสด
ข้างนอกพอดี
จริง ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอออกกล้องหนีเลย
สวัสดีครับออกกล้องออกกล้อง
ได้ครับแล้วเจอกัน
ตลกอ่ะ
พอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นานเท่าไหร่แล้วเต็ม
สองปีค่ะ
เราจะมาดูความเรียบร้อยเพราะเราอะกล้ามาดูหลังนี้เพราะอะไรวะเรารู้เลยว่าคนนี้รักบ้านเดี๋ยวก็เห็นมุมนั้นมุมนี้ที่เขาแบบว่าลงในไอ่จี
อืม รักมาก ใช
ในอะไรของเขาเนี่ยเราจะแอบเห็นเลยว่าบ้านยังสวยยังปิ๊งอยู่
อืม ยังสวยอยู่ สวยทุกวัน บางวันเราขี้เกียจมันก็อาจจะรกบ้าง แต่ว่าด้วยความที่มันถูกวางพื้นที่เอาไว้อย่างดีไง มันสามารถเคลียร์ง่าย เคลียร์เร็ว
ขอเข้าไปไปดูความสุขของเขากันดูดิเหมือนวันนั้นเลยสวยขึ้นด้วยดูมีชีวิตขึ้น
ดูแบบสบายๆเลยอ่ะ
โอ้พี่บอกเลยนะว่าพี่ happy มากเลยที่เต็นยังคงรักษา concept ความสวยงามความสะอาดเอาไว้แล้วก็เพิ่มความเป็นตัวเองชีวิตชีวาดูนี่ดูนี่ผ้าปงผ้าปูเขาก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
keep นะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ทำให้สีหลุดเพราะมันเป็นสีเขียวที่มันยังคงเชื่อมโยงกับต้นไม้ข้างนอกบ้านหลังนี้น่าจะเป็น
ใช่ไหม
wording แรกๆที่พี่พูดใช้คำว่าโยนสี
อืม ใช่ค่ะดินจำได้ดินยังเคยทำคลิปแบบบอกคนใน ไอ จี เลยค่ะว่าเทคนิคอะว่าเวลาดีไซเนอร์เขาออกแบบอะเขาทำยังไงบ้างเขาถึงดูกลมกลืน
อืม
ก็คือมันจะโยนสีนี่แหละ
ดีไซเนอร์
อื
<laughs> ใช่
ม
คือมันเป็นเรื่องง่ายที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยจะบอกในแทบจะทุก
ค่ะ
อี พี โอเค คนที่ดูบ่อยๆ ก็จะแบบว่าเวลาเจอพี่นะเขาจะทักชอบคำว่าโยนสีมาก แต่คนที่เพิ่งมาดูนะครับ ลองอยากให้ย้อนกลับไปดูณวันที่ทำให้กับบ้านกระเต็นไปค้นดูของผมเลย จะเห็นเลยว่าจะมีเรื่องของการโยนสี เราคุมโทนให้มีสีโทนเหลืองอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วเราก็โยนไปที่กำแพง โยนไปที่โต๊ะทำงาน ไปไปมาโต๊ะทำงานตัวนี้อยู่ตรงนี้ work
ไปไปมามามันสวยนะพี่
ใช่ ตอนแรกแอบรู้สึก เอ๊ะ มันจะแปลกๆไหม นี่ไง เขาก็โยนผ้าที่มีส
อันนี้เพิ่งได้มาไม่นานนี้เพราะว่าอีเกียเพิ่งออก
ี อืม เห็นไหมเวลาเขาซื้อของอ่ะนะเขาก็
อืม
concern ในเรื่องนี้ เพราะว่าเราคุยกับเขาเอาไว้ว่าคุมสีนะ แล้วก็ทำได้ดี
อืม
อยากให้มาดูนี่ ความ พี่ขอชมว่า ว่าเป็นความสตรอเบอรี่ได้ไหมฮะ
อันนี้ฝีมือพลธนินค่ะ
เห็นป่ะเขายังใช้สีเหลือง พูดถึงการโยนสีนี่โยนไปทั้งบ้านเลยนะ แม้กระทั่งการเลือกรูปภาพนะ
อืม
อย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็นรูปภาพที่มีโทนสีเหลือง
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะนี้ฝีมือของหลานนะครับแพรพัฒน์ลูกของปอ
ลา ใช
นะครับ
่
ซึ่งพัฒนาฝีมือไปไกลกว่านี้แล้วนะสองปีที่ผ่านไปเนี่ยอยากให้ไปดูผลงานน้องเลย
โอ้แต่ว่าเรารู้สึกดีใจที่อันนี้คือภาพแรกที่เขาจัดนิทรรศการไง
ได้
แล้วเราได้เป็นเจ้าของ
นั่นไง อีกหน่อยพี่ว่าเขาเป็นศิลปินที่น่าจะมีชื่อเสียงนะพูดถึงการคุมโทนเห็นไหมมันมีเหลืองกระเด็นอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งผนังฝั่งนี้และอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีโคมไฟตั้งโต๊ะตั้งพื้นกระจายอยู่เต็มไปหมดเป็นแหล่งของแสงที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นโคมไฟที่เราตั้งโต๊ะตั้งพื้นเนี่ยกระจายตามมุมต่างๆแล้วเราเลือกโป๊ะที่สีนวลๆไฟที่มันเป็นสีแบบ warm ๆนะ
เนาะ ใช่ อืม อืม ค่ะมันอุ่นมันรู้สึกอุ่นๆ
เนอะ
ถ้าเป็นพวกเอ่อพวกเดนมาร์กอะไรเขาเรียกฮุกกะเวลาข้างนอกฝนตกๆแล้วเราอยู่กับแสงแบบเนี้ยเรารู้สึกสงบพี่ดุ๊กอืม
ฮุกอะ มันสร้างความอุ่นใจ
อืม
ความรู้สึกสงบ
ค่ะ
เพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามเลยบางคนแบบว่าก็ไม่ได้ใช้จริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราเปิดเพื่อมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ไม่ใช่แต่เปิดให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจสร้างบรรยากาศให้กับบ้านฝากเอาไว้เลยครับ
จริงๆแล้วการคุมโทนสีอย่างที่พี่ดุ๊กบอกมันช่วยทำให้เราคิดมากขึ้นเวลาซื้อของด้วยนะคะ
ใช่
บางทีถ้าเราไม่ได้คุมโทนอะอะไรที่เราชอบเหมือนเมื่อก่อนอะซื้อหมดเลยนะพี่ <laughs> แล้วมันเต็มบ้านแต่พอต้องเลือกโทนอะบางทีของที่ชอบสีไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ซื้อไง
ใช่ ใช่ งั้นถ้าเกิดเราไปเจอของที่ชอบเราต้องเลือกแล้วล่ะมันอยู่ในโทนสีนั้นไหมบอกไปเลยนะครับว่าอย่าเกินสามสีในบ้านสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เราเลือกมามันออกเป็นเทาอมเขียว
สีเทา ค่ะ
และนี่ก็คือเป็นสีที่เต็นก็อาจจะโยนมูดเขียวเนี่ยจากด้านนอกเข้ามาใบไม้ก็เป็นเทาอมเขียวต้น silver button ที่เราแนะนำให้มาปลูกกันตอนนี้แจกัน prop ในห้องนี้ออกมีโทนเขียวเห็นปะแต่ก็ดึงสีเหลืองเข้ามาเป็นและเหลืองที่ตัวนี้ก็จะเป็นแอบอมมีความเขียวนิดๆใช
อมเขียวเขียวอมเขียวเขียวนิดนึงค่ะ อันนี้พี่ดุ๊กเลือกให้จำได้ไหมคะอันนี้พี่ดุ๊กเลือกให้
่ ครับจำได้ แล้วก็มีนี่ดูดิหมอน
ค่ะ อันนี้มีคนให้มา
เห็นปะ ซึ่งเหมือนเขารู้
ซึ่งเขาก็
เหมือนเขารู้นะ
เขารู้มากเลยอะว่าเขาให้เขาแบบเลือกสีมาให้ก็เลยได้ใช้ค่ะ
เออเนี่ยดูสิ ใช่ทีนี้สีอื่นๆที่มีอยู่ในบ้านน่ะเต็นก็ยังเก็บความเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ย
อืม
หมวกเขาก็ยังต้องมีแบบหมวกสานเขียงหรือว่าลักษณะเนี้ยสีน้ำตาลของโต๊ะของพื้น
<laughs> ค่ะ
มันดีใจจังเลยอ่ะ
นักเรียนดีเด่น
นักเรียนดีเด่นต้องมา
สอบได้ที่หนึ่งป่ะคะ
ต้องมาให้ประกาศนียบัตรถ้าอย่างนั้นพี่มีรางวัลให้
<laughs> อะไรคะ
รอพี่แป๊บหนึ่งรออยู่ตรงนี้ครับ
อุ้ย มีรางวัลให้ด้วยอาจารย์ใหญ่จะให้รางวัล จริงอะเก็บโน้ตที่พี่ดุ๊กอะโน้ตมาให้ว่าเต็นเลือกพ็อปสีไหนอะไรบ้างเต็นก็เก็บไว้นะพี่ดุ๊กนี่เต็นยังเก็บโน้ตที่พี่ดุ๊กแบบ
เอ้ยดีจังเลย
บอกอะเก็บเอาไว้แล้วเวลาจะซื้อเต็นก็ก็เช็คในนี้ค่ะ
นี่นักเรียนดีเด่น
อุ้ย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 
มีรางวัลมาให
ขอบคุณค่ะ
้ ขออนุญาตวางวันนี้นะ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
นี่
นี่ถูกใจถูกใจ
กุ้ยช่ายประดับ
กุ้ยช่ายเหรอคะ อุ้ย
เขาบอกกินได้แต่อย่าไปกินเลยนะอันนี้คือเป็นกุ้ยช่ายประดับ
เหรอคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาทำสวนครัวจำได้ไหมถ้าใครที่ดูเนี่ยจะรู้เลยแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเป็น
อืม อืม ค่ะ
herb
อืม
Russian sage หอมไหม
โอ้เศษมันมีแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ อืมหอมค่ะ
และอันนี้เป็นพันธุ์ที่ดอกสวยด้วย
หอมค่ะ เดี๋ยวต้องหาที่ลงค่ะพี่ดุ๊ก
พี่อยากให้มันไปแจมอยู่กับพวกผักมิ้นท์ประดับมันจะแอบด่างแต่ว่าพี่ปลูกเอาไว้สักพักหนึ่งมันมันเริ่มเขียวพี่ว่า
ค่ะ อันนี้มันคือมิ้นท์ด่างปะคะ
มิ้นท์ด่าง
อ๋อยังไม่มีมีมิ้นท์ญี่ปุ่น
มิ้นท์ ยังไม่มี เหรอ
เออมีมิ้นท์เยอะเหมือนกันแต่ว่ามิ้นท์ด่างยังไม่มี
แล้วเขาเป็นคนเพาะต้นบานเช้าให้เราในสวนน่ะ
ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่
ที่นี่ไปแล้ว
จริงป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเพราะว่า
<laughs> จริง เอองั้นงั้นพี่เพาะกลับมาให้ทีนะคะ
โอเคเห็นไหมเราคุยกันรู้เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยเอามาให้เพราะว่าเขาเป็นคนปลูกผักทำสวนครัวตั้งแต่แรกรักสวนมีที่อยู่ไม่ได้มากแต่สามารถทำให้ที่ตรงนั้นน่ะเกิดประโยชน์แล้วก็น่ารักเราไปดูกัน
อืม
โอ้ว้าวเนี่ยครับคือตัวอย่างของคนที่มีความสุขกับพื้นที่ที่ไม่ต้องมากแต่ว่าสิ่งที่เราทำกันเอาไว้ให้เนี่ยไอ้กระบะตัวนี้วัสดุมันเป็นกระเบื้องนะ
นะ ลงตรงไหนดีอะ ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะทนกว่าตอนแรกเลยยุคแรกเราจะใช้เป็น
ลังไม้
อ่าแล้วมันถึงช่วงมันผุพังก็ต้องซ่อม
อยู่ถาวรมากจริงๆค่ะ
นี่ดูเขาดินี่เขาบ่นนะว่าที่ผ่านมาผักเขาไม่สวยแต่จริงๆแล้วมันโอเคอยู่เต้น
โดนแมลงกิน
เพราะว่าหน้านี้เนี่ยหน้าฝนต้องเข้าใจแล้วก็ปลูกผสมผสานอย่างที่เราชอบเลยก็คือปลูกผักไม่ได้แปลว่าต้องมีแต่ผักโรสแมรี่กับจันฉายเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วให้มันแทรกกันมันธรรมชาติน่ารักดีอันนี้เรียกอะไรนะครับ
อืม ค่ะ อืม อันนี้ sorrel ค่ะเป็นผักสลัดค่ะรสชาติมันจะเปรี้ยวๆพี่ดูค่ะ
อืมโอเคเออน่าสนใจนี่ปลูกสวยมากแล้วเดี๋ยวดิพอปลูกผสมผสานกันนะพี่ว่า Russian sage เองต้องการแดดจัดมุมไหนที่แดดดี
เอาตรงไหนเดียว ถ้าตรงนี้ลงทั้งวันค่ะ
ตรงนู้นก็ได้นะเอาไว้ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้
อ้าวตรงนั้นก็สวยนะคะพี่ดูเนาะ
อ่าตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ match กันกับโรสแมรี่
อุ้ยน่ารักมีดอกมีดอกแซม
นะ ใช่คือในสวนผักที่มีดอกแซมเนี่ยมันทำให้สวนครัวเราดูมีเสน่ห์ขึ้นแต่เราอาจจะเลือกจากอ่าอะไรที่มันดูเป็น
ค่ะ
herb นิดนึงก็โอเค
อืมคือตันตันไปอ่านเจอไงดู YouTube นี่แหละค่ะเขาบอกว่าคือเวลาเราปลูกผักอะหัวแปลงอะให้ปลูกดอกไม้
เพื่อให้แมลง
ใช่มันล่อแมลงแล้วก็เลี้ยงผึ้งด้วยค่ะเหมือนช่วยรักษาสมดุลนะคะ
อ่ะ
<laughs> ค่ะ
เราหาทางวางกุ้ยช่ายประดับ
กุ้ยช่ายน่ารักจังเลยอะเต็นชอบ
เขาก็เป็นอะไรที่ชอบแดดอะเต็นก็ต้องเอาไว้แถว
ค่ะ เนี่ยจริงๆหลังบ้านเนี่ยโดนแดดทั้งวันค่ะพี่ดู
ๆอืมตรงนี้ใช่ไหม
เช้าถึงบ่ายเลย
ที่ว่ากระบะเนี่ยน่าจะ work หรือไม่ก็แถวนู้นเต็นอยากไว้ตรงไหน
เป็นว่าตรงนี้กำลังน่ารักเป็นว่าตรงนี้น่ารัก
เขาก็มี sense น่ารักดี นะ
เนาะเพราะว่ามันจะได้ตรงนี้ยังไม่มีดอกค่ะ
ใช่ใช่เออเนี่ยดูดิ
เนาะน่าจะได้มีสว่างสว่าง
แล้วก็สุดท้ายตัวนี้พี่ว่าเต็นเอามาเลี้ยงเต็นอาจจะตัดเขาหน่อยแล้วก็เขาน่าจะด่างขึ้นนะฮะอันนี้พี่
โอ้อันนี้ เวลามันด่างมันน่ารักนะพี่ดู
ใช่พี่ว่าพี่ปล่อยเขาสมบูรณ์ไปหน่อยพี่ว่าเขามาอยู่เป็น
อืม ใกล้กับอันนี้ไหมคะ
แถวๆอันนี้ก็ได้นะ
อืมโอ้สวยเลยค่ะ
นะ
หุย <laughs> โชคดีจริงๆ
อ่ะเออ
เอามาให้แล้วจัดวางให้ด้วย <laughs> ค่ะ
นะ แล้วเราก็เพิ่มภาระให้เขาไงแต่สวนยังสวยอยู่
พี่ดุ๊กจำอันนี้ได้ไหมคะนี่ออกดอกไปสองรอบแล้วค่ะ
อ่ะฮะ จริงหรือเปล่า
อันนี้ที่พี่ดุ๊กให้มา
อันนี้มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์จากภูเรือมันออกดอกง่ายหน่อย
อืมมันเคยออกดอกแบบเยอะที่สุดอะในกระถางเนี้ยเจ็ดดอก
โอ้เจ็ดตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแบบ เจ็ดตุ้มหน้าหนาวอะค่ะสวยมากเลย
เก่ง มีกรรไกรไหม
ค่ะ ได้สิคะอัน
ถ้าอดไม่ได้ขออนุญาตนะที่ว่า
อุ้ยพี่ดุ๊กมาบ่อยๆนะ
พี่มีความรู้สึกว่ามันควรจะต้องให้ตัดเพื่อให้นี่ไงเห็นไหมเขามีตัวอ่อนเราเราเลือกเอาพี่ว่าเอาอันนี้ไว้ไหมอันนี้ช่างมัน
อ่า ปัญหาของเตนนะเตนไม่ค่อยกล้าตัดเวลามันขึ้นเตนจะแบบ
ใช่เกรงใจเขา
เตนจะแบบเสียดาย
คือเนี่ยเราถ้าเราตัดเนี่ยเราจะทำให้สองอันนี้ได้สมบูรณ์กว่าอันนี้เองเห็นไหมมันมีแอบเห็นเขามียอดอย่างเงี้ยแล้วตัดเถอะเพราะว่าเขาก็จะได้มาเลี้ยงยอดนี้ยอดนี้มันจะได้โตเขาจะดูเป็นพุ่มขึ้น
อืม ว่าสมดุล
ใช่ เมื่อกี้เหมือนจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งความจำไม่ค่อยดีมีอะไรที่ดื่มแล้วช่วยให้สดชื่นนะ
อ๋อมีสิคะ
มีอะไรอ่ะ
มันจะช่วยทำให้พี่แบบว่าปลอดโปร่ง
มันคือสิ่งที่เราทำใช่ไหม
มันคือสิ่งที่เต็นหมักอยู่
อุ้ยขอไปดูขอไปดูอ่ะ
<laughs> คอมบูชาคอมบูชา
คอมบูชานี่เขาส่งให้เรากินบ่อยๆแล้วเราก็รู้ว่าแอบถามเพราะรู้ว่าจะได้กินไป
คอมบูชาค่ะ พอมาถึงก็เตรียมให้อยู่แล้วแหละ
<laughs> นี่ไงอันนี้นี่คือ Product ของเต็นไงผมก็แบบว่าถามนำเอาไว้
ค่ะ <laughs>
<laughs> เพราะว่ารู้ว่าเขามีความสุขกับการทำสินค้าซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ค่ะ ชอบ
ที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เรา
ค่ะ
เรียกร้องอันนี้คือคอมบูชาซึ่ง
ค่ะ
มีหลายรสนะแต่ว่ารสที่ผมชอบแล้วเต็นชอบส่งให้กินก็คือมะปี๊ด
ใช่ อันนี้คือต้นกำเนิดค่ะ อันนี้คือตัวเขาเรียกว่าสโกบี้
มันยังไง
เวลาเราใช้ชาหวานที่เป็นชาใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วเราก็ใส่หัวเชื้อลงไป ไอ้ตัวยีสต์อะมันก็จะกินน้ำตาลแล้วมันจะสร้างบ้านของมันตรงเนี้ยปิดขึ้นมา
อืม
ตรงนี้คือบ้านของมัน แต่ตัวมันอาจจะอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งไอ้ตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันก็คือจุลินทรีย์ดีมีชีวิตที่ร่างกายเราต้องการ พอเราเรากินไป
แล้วน้ำตาลก็หมดไปแล้ว
น้ำตาลมันหมดไปเพราะว่าจุลินทรีย์มันกินน้ำตาลเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นชาจากชาหวานๆน่ะมันจะมีรสชาติหวานเปรี้ยวแล้วก็ได้ความซ่าด้วย
ใช่
เป็นประโยชน์กับร่างกายค่ะ
เท่านั้นไม่พอนี่ sourdough ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผลงานของเขาเหมือนกันชื่ออะไรนะสตูดิโอ
ค่ะ ฟู้ดเด็ดโคค่ะ
ฟูเดตโคนะฮะอ่านั่นแหละก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็เข้ามาเดี๋ยวเราขึ้นให้เลยอันนี้คือช่องทางของกระเต็น
อืม ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
สั่งคอมบูชาหรือว่าทั้งสองอย่าง sourdough ได้มีอย่างอื่นด้วยไหม
ก็อนาคตอาจจะมี ตอนนี้มีน้ำพริกด้วย น้ำพริกนี่ผลิตที่จันทบุรี แม่ทำ
อืมเรายังไม่ได้ชิมน้ำพริกอุ้ยพอพูดปุ๊บน้ำลายสอเลยแต่วันนี้เราจะกิน sourdough
<laughs> ยังไม่ได้ชิมใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ซอโด
อยากจะรู้ว่า
ค่ะ
เวลาที่ทาน sourdough เนี่ยของสูตรของเต็นเนี่ยทานกับอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ก็คืออันนี้ลืมบอกไปนิดนึงเขามีสองรสนะตอนนี้เขากำลังผลิตรสชาติใหม่มาอันนี้ original ถูกปะ
ค่ะ ใช่ ตอนนี้มีทั้งหมดสาม
เอาเหรอ
อ่ามีข้าวโคจิ พี่ดุ๊กเคยทานไหมข้าข้าวโคจิมันจะใช้ยีสต์ญี่ปุ่นที่มาจากข้าว
ข้าวโคจิไม่แน่ใจอืม อืม
ซึ่งข้าวตัวเนี้ยเขาใช้เอาในการหมักมิโซะนัตโตะอะไรพวกเนี้ยค่ะเออเราเอาตัวเนี้ยซึ่งมันมียีสต์เหมือนกัน
ฮะ อ๋อ อ่า
มีจุลินทรีย์เหมือนกัน
ครับ
ก็เอามาทำเป็นต้นกำเนิดของตัวขนมปัง sourdough ส่วนดั้งเดิมเนี่ยเราใช้ยีสต์จากตัวนี้จากคอมบูชานี่แหละ
อืม
เอามาต่อยอด ก็เลยกลายเป็นคอมบูชา
อืม
sourdough
อ๋ออันนี้
มันก็จะหอมแตกต่างจากอันอื่นอืม
โอ้ระหว่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยพี่ขออนุญาตเลย
ค่ะ ก็คือมันก็จะเป็นขนมปังที่มีจุลินทรีย์ดี
พี่หันด้านนี้นะ
ใช่ค่ะ ด้านนี้ค่ะพี่นุใช่
ใช่ไหม ก็คือบ้านนี้เป็นบ้านขายจุลินทรีย์
อืม ค่ะจุลินทรีย์
ถูกไหม
เอาจริงๆนะ มันเป็นต้นต้นกำเนิดที่ทำให้เต้นอยากทำบ้านให้มันดีๆด้วยนะ เพราะว่าเราเลี้ยงจุลินทรีย์อ่ะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตไงพี่ดุ๊ก
อืมอืมอืม
แล้วมันไปอยู่ในร่างกายเรา ร่างกายเราเนี่ยคือมันจุลินทรีย์แบบไม่รู้กี่ล้านร้อยล้านตัวพันล้านตัว
ครับ
ถ้าอารมณ์ดีมีความสุขอ่ะจุลินทรีย์เรามีชีวิตที่ดีอ่ะเราก็มีชีวิตที่ดีด้วยอืมถ้าพี่ดูดูใน
อืม
ไอ จี เต็นอะตอนที่ทำบ้านเสร็จใหม่ๆอ่ะแล้วเต็นหมักล็อตแรกอ่ะ
ครับ ครับ
คือเต็นแบบพูดกับจุลินทรีย์เลยบอกว่าอยู่ในที่สวยๆนะจะได้แบบว่าเป็นจุลินทรีย์นิสัยดี <laughs> เออจะได้ไปทำให้เรามีชีวิตด
และตอนนี้ เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่ในนี้เขานิสัยดีนะแล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีเพราะว่าคนที่เขาทำน่ะทำอยู่ในบรรยากาศที่มีความสุข
ีๆนิสัยดี ค่ะ ใช่พี่ดุกทาเนยเลยค่ะทาเนยก่อนแล้วก็เอามาจี่แล้วเนยเราก็เลือกเนยดีๆไงเพราะว่าขนมปังมันไม่ได้ใส่เนยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราเรากำหนดเนยเองได้จี่เนี่ยอร่อยที่สุดนะสำหรับเต็นจริงๆมันจะเอาใส่หม้อทอดก็ได้ใส่เตาอบก็ได้ใส่เตาติ้งหรือเครื่องปิ้งขนมปังก็ได้แต่เต็นว่าจี่เนี่ยคือมันเหมือนมันค่อยๆสุกอะแล้วข้างในมันยังนุ่มๆอืม
ใช่ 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 ครับ ครับ แล้วมันก็จะมีความนุ่ม พอทานเนยเสร็จแล้วเราจะทานกับอะไรเพสโต้เหรอ
ก็ เพสโต้ก็ได้แล้วก็ง่ายๆเลยก็น้ำผึ้งแค่นั้นก็อร่อยมาก
เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว sourdough เนี่ยมันเป็นขนมปังที่ถือว่าดีต่อสุขภาพ
ขนมปังสุขภาพเลยอะค่ะอืม
อืม เพราะบางคนเนี่ยก็จะกังวลไงมันคือขนมปังอะ
อืม
ใช่ไหมมันต่างกันยังไง
ค่ะ คือตัวน้ำตาลในแป้งที่เอามาทำอะด้วยการที่เราหมักนานข้ามคืนอะจุลินทรีย์มันมันก็กินน้ำตาลไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม
น้ำตาลมันก็จะน้อย
อืม
น้ำตาลในแป้งนะคือในในสูตรเนี่ยมันไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วแต่มันยังเวลาเราใช้แป้งมันยังมีน้ำตาลในแป้งอยู่แต่มันโดนจุลินทรีย์กินไปหมดแล้วแล้วสำคัญกว่านั้นคือผลผลิตจากการกินอะมันคือกรดอินทรีย์ที่มีประโยชน์
ครับ ครับ มัน อืม
กับร่างกายที่ร่างกายเราต้องการ
นี่พี่พูดได้ไหมว่าถ้าเราจะเลือกกินขนมปังก็ให้เลี้ยวมาที่
อืม
sourdough ก็จะดีกับสุขภาพ
อันนี้ดีที่สุดเลยค่ะอืมเป็นขนมปังที่ที่จัดว่าเป็นขนมปังสุขภาพที่เขาจัดอันดับกันมาเลยอืมเพราะมันไม่มีเนยไม่มีนมไม่มีน้ำตาล
อืมนี่ไง อืม
ไม่มีน้ำมันไม่มีเลยเลย
ยกเว้นเราใส่เนยลงไป
อืม ยกเว้นเนี่ยเราเราตกแต่งเองอย่างที่เราอยากจะกิน
ก็ประมาณหนึ่ง อืมอืม
ค่ะ
นี่เลี้ยวมาทางทางด้านนี้เพสโต้เขาทำเองอีกคนนี้เนี่ย่ยังไง
<laughs> ใช เอาพี่เห็นเมื่อกี้ต้นโหระพากับเบเซลใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่า
เราก็เอามาทำเนี่ยมันเยอะมากอะถ้าพี่ปลูกพี่จะรู้เลยอะว่ามันมันต้องตัดต้องตัดทิ้งต้องมาทำอันเนี้ย
คือถ้าพี่ตัดพี่ก็ทิ้งไง
เออ
นี่ตัดแล้วก็มาทำเขาเป็นคนขยันนะแล้วก็ดูดูแววตาเขาเด็กมีความสุขเนาะ
มันมันง่ายมาก <laughs> มันใส่เครื่องปั่นนะแล้วก็เอาเทเทเทใส่ไปกดปั่นมันได้เพสโต้แล้วค่ะอืมมันง่ายมาก
อืมอันนี้เราเตรียมไว้เรามีเพสโต้เรามีไข่ต้มเรามีมะเขือเทศ
ใช่ ค่ะ อืม
ทรัฟเฟิล
เดี๋ยววันนี้เราไม่ใช้น้ำผึ้งดีกว่าเราใช้น้ำตาลช่อมะพร้าวดีกว่าค่ะ
อ่ะลอง
ค่า จี ไอ มันต่ำ
นี่ไง
อืม
โหเขา
เลือกเลือกกิน
เราก็อยากเป็นคนที่เลือกกินอย่างนี้เหมือนกันนะแต่เราเลือกกินอะไรอร่อย
เลือกกิน อันนี้ก็เลือกกินนะแต่กินเยอะ <laughs> อ่ะได้แล้วค่ะพี่ดุ๊ก
<laughs> อุ้ย หอม
หอมไหมหอมเนาะ
หอมมากเลยอ่ะ
ของรส original รสดั้งเดิมเนี่ยค่ะขายดีที่สุดมันมีสมุนไพรมีโรสแมรี่
ครับ แล้วพี่ใส่นี้นะเพสโต้แล้วนะ <laughs> เราอยากชิม เราอยากชิมเพสโต้ฝีมือเขา
พี่ดุ๊กอย่าร้องไห้นะ
อร่อยอ่ะ อืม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 
พี่ดุ๊กราดอันนี้ไหม
ว่า
น้ำมันมะกอก
เอาเอาทุกสิ่งว่ามา
อืม แล้วจริงๆอ่ะมันยังไม่ครบสูตรเลยนะพี่ดุ๊ก
เอาเอาเอาให้ครบมา
พี่ดุ๊กราดอันนี้ราดอันนี้
นี่ด้วยเหรอ
อืม
เอาเข้าไป เอาสนิท
เพราะขนมปังมันไม่มีอะไรเราจะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
แต่ตัวนั้นขนมปังอร่อยมาก ฟิน
นี่อย่าร้องไห้นะเป็นขอร้อง
มันดีมากขอบอก สั่งเลยสั่ง สั่งไปแล้วทำตามเนี่ยครับ
ค่ะ
คุณไป mix เอาตามสไตล์เลยจะใส่อะไรก็ตาม แต่ว่า base ของมันคือขนมปังชั้นดีเลยดีต่อสุขภาพและอร่อย
อืม
สั่งแล้วเก็บยังไง
โอ้ยอันเนี้ยเก็บไว้ได้หลายเดือนเลยนะ คือสมมุติเขาส่งมาให้เป็นห่ออย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาออกมาใช่ไหมแล้วเราเอาเข้าช่องฟรีซเราหั่นก่อนก็ได้เพื่อเวลากินจะได้ง่ายเพราะเวลาฟรีซแล้วมันแข็งเออเราหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลย
อืม อืม อืมพออยู่ในช่องฟรีซเลยมันแข็งอืม
เวลาจะกินอ่ะ เราก็เอามาชิลให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน เนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะละลายแล้วค่ะ หรือว่าถ้าจะรีบๆอย่างเงี้ย
อืม
เวลามันมันแข็งๆเต็นก็ใส่เตาอบเลย
อืม
ก็ง่าย
ขนมปังอย่างเดียวไม่พอแล้ว ต้องมีเครื่องดื่ม
เริ่มติดคอไปนู้นเลยค่ะพี่ดุ๊ก
มา
นี่ค่ะ
วันนี้เราจะแข็งแรงแล้วแหละ
อืมแข็งแรงพี่ได้จุลินทรีย์กลับบ้านเพียบเลยจุลินทรีย์ดี
เออจริงจริงๆแล้วคือเขาขายเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจที่เขาใช้ที่บ้านเขาเองไงเขากินเองทำเองกินเอง
กินเองไม่ต้องใส่ขวดอย่างนี้มันเปลือง
อืม
<laughs> เราใส่ขวดใหญ่ของเราค่ะ
เย็นๆนี่อร่อยเลยนะ คนก็นึกว่าเราดื่มแชมเปญกัน
ค่ะ เอาจริงเวลาเวลาเพื่อนมาที่บ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้รุ่นเนี้ยกินอันนี้กันนะแล้วเราก็ถือแบบ <laughs> ชนแก้วเขาคิดว่าเรากินไวน์กินอะไรกินแชมเปญกันแต่เปล่ากินชาหมัก
ฮะ ใช่ไหมอ่ะ อ่าจ้า อ่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้แหละ Cheers มีความสุขนะครับ
นี่ สดชื่นไหมคะ
สดชื่น ดี มันเป็นคอมบูชาที่ทานง่าย
ใช่พี่ดุ๊ก
อ่าถ้าเกิดว่าคนไม่ชินกับรสที่มันเป็นแบบว่ามีกลิ่นหมักๆหน่อยก็เลือกไปเลยมีรสมะปี๊ดรสมะนาวแล้วอีกรสหนึ่งคืออะไรฮะ
อืม ใช่ ก็เนี่ยค่ะมีสามรสตอนนี้มีมะปี๊ดใช่ไหมคะมะปี๊ดนี่เป็นผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่จันทบุรีมีทางภาคตะวันออกอาจจะมีมันจะเป็นคล้ายๆกับส้มบวกมะนาวเออหอมส้มหอมมะนาวปนๆกันอะแยกแยกไม่ออกอะไรเงี้ยหอมมากแล้วก็มีรสเลมอนนะคะแล้วก็อันนี้รสธรรมชาติเวลาเต็นกินข้าวมื้อเย็นมื้อกลางวันอะไรเงี้ยค่ะเต็นก็จะกินอันเนี้ยปิดท้ายเพราะว่ามันทำให้เราเหมือนปิดจบอะค่ะเราไม่ต้องไปกินของหวาน
ฮะ อืม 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 อืมอืม ใช่ อืมฮึ ครับ อืม ปริมาณที่กินน่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย
พี่เติมอย่างนี้ใช้ได้ไหม
จริงๆกินได้เรื่อยๆเลยนะคะกินตลอดเลยเวลาเรารู้สึกแบบอยากสดชื่นเราก็กินเหมือนกับเรากินนมเปรี้ยวกินอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ใช่ใช่พี่ว่ามันเป็นอะไรที่แทนพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำตาลเยอะๆได้
น้ำอัดลมเนี่ยเพราะว่าแทนได้เลยนะเพราะมันมีความซ่ายิ่งเก็บไว้นานยิ่งซ่าค่ะอืม
ใช่ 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 ค่าด้วยอร่อยด้วยนะครับอ่ะขายดี
สดชื่นขอบคุณนะคะพี่ดุ๊ก
ครับผม อยากให้ของดีเนี่ยไปสู่มือคนที่รักสุขภาพ
ก็เป็น สอง ปีที่มีความสุขทุกวันนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากการที่อยู่ที่บ้านแล้วมีกิจกรรมที่บ้านเยอะแยะ แต่ว่าที่ทางมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเนี่ยนะคะ แต่เพราะว่าพี่ดุ๊กเนี่ยมาปรับให้ที่ตรงนี้สำหรับทำสิ่งนี้ แล้วเขาปรับโดยที่รู้ว่าเราเป็นคนยังไง มีไลฟ์สไตล์ยังไง อย่างเมื่อก่อนตอนที่บ้านยังไม่ได้ renovate อะค่ะ จะทำกับข้าวทีนึงรู้สึกชอบนะแต่คิดเยอะจังเลยบางทีก็ขี้เกียจ แต่พอมันถูกจัดพื้นที่ให้มันใช่ให้มันเป็นระเบียบ ให้มันมีที่ทางของมันอะเวลาคิดแล้วเราจะทำเลย เพราะทุกอย่างมันเข้าที่ พอพื้นที่มันถูกปรับให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเราค่ะ เรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน flow ไปได้อย่างราบรื่น แล้วเราก็มีความสุขในการทำกิจกรรมของเราทุกๆวันในบ้านหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ในทุกมุมอย่างตอบโจทย์เราจริงๆ ขอบคุณพี่ดุ๊กนะคะ มันคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเราแล้วก็คนที่อยู่กับเราในบ้านหลังนี้จริงๆค่ะ
คือ อี พี นี้เนี่ยตั้งใจจะแวะเวียนมาดูความสุขของกระเต็นที่บ้าน แล้ววันนี้ได้เห็นหลายหลายความสุขของเขาเลยอ่ะ ก็คือความสุขของการมีบ้านที่เขาฝันเอาไว้ แล้วเขาก็รักษาความสุขนั้นเอาไว้ได้ ความสุขของการได้ปลูกต้นไม้ทำผักสวนครัว แล้วก็ทำได้น่ารัก แล้วก็ความสุขของการทำอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ดูตาเขาสิ ดูรอยยิ้มเขาสิ เขาเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็อันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าบ้านอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขอื่นๆ ที่นำพาให้ชีวิตเราเนี่ยมันสดชื่นแล้วก็รื่นรมได้ แล้วก็มีความสุขแฮปปี้รักบ้านแล้วก็จัดบ้านทำบ้านให้เป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็ลองเอาไอเดียของวันนี้ไปอ่ะเรื่องการคุมโทนสีการเลือกซื้อของเนี่ยอันนี้ไอเดียง่ายๆเลย อย่าให้สีมันเยอะจนเกินไป ผมว่ามันทำให้บ้านของคุณเนี่ยมันมี mood and tone ที่น่าอยู่ได้ครับ